สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า จริงๆแล้วเขาอยากบอกคุณว่า อะไร การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย จริงๆแล้วเขาอยากบอกคุณว่าอะไร ขอไพ่บอกทีนะ ห้าไม้ สามดาบ ห้าไม้สามดาบ Judgment ขอขยาย Judgment หน่อย ขอขยายห้าไม้ด้วย หากมันมีเหตุการณ์อะไรที่ ดูเหมือนคุณอาจจะ เห็นว่า ความรู้สึกของเขารู้สึกเป็นทุกข์หรือเปล่า เอ๊ะเขาเสียใจหรือเปล่า มันต้องมีเหตุการณ์ที่ เหมือนไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันเกิดขึ้น และก็พฤติกรรมการกระทำของเขาบางอย่าง มันทำให้คุณได้ อาจจะ รู้สึก ว่าตัวเขาเองนั้น อยากเสียใจหรือเปล่า น้อยใจอะไรหรือเปล่า เขาอยากบอกว่าไม่นะ ไม่ต้องคิดมาก เขาไม่ได้เสียใจอะไรเลย เขาแค่เป็น คนแบบนั้น เขาแค่แสดงออกแบบนั้น คือมันไม่มีอะไรภายในอะ แต่ว่า เขาอาจจะเป็นคนนิสัยแบบนั้น แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้เจ็บปวดอะไรอะค่ะ จริงๆ ได้ justice ออกมา คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย เขาเสียใจไหม เขาดูเป็นกังวลดูเป็นทุกข์อะไรหรือเปล่า แต่เขาอยากบอกว่าจริงๆแล้วไม่ เขาไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเลย แปดดาบ 10อ๋อ The Wheel of Fortune The High Priestess เขาอยากจะบอกว่า จริงๆแล้วตัวคุณหรือเปล่าที่เป็นทุกข์อ่ะ ที่กำลังแอบเสียใจอะไรอยู่หรืออยู่ภายใต้สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีอ่ะสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง ถ้าบอกได้ก็คือว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเขานะคะคุณซะอีกที่น่าห่วง เขาอาจจะเป็นห่วงคุณอยู่ก็ได้นะ ควีนถ้วย ดูคุณดูน่าเป็นห่วงกว่าเขาอีกนะ เขายังไหว ดูแลตัวเองให้ดี The Hermit เขาแค่ เหมือนคน ที่ถ้าเกิดว่าได้ลุยได้ทำอะไรก็ทำเหมือนจะไม่มีวันพรุ่งนี้อ่ะรวบเอาหมดทุกอย่างถ้าไม่ทำก็ไม่ทำเลยเขาเป็นคนแบบนั้น หากคุณดูเป็นห่วงเป็นใยเขา เขารู้สึก ขอบคุณและแอบภาวนาอธิษฐานถึงคุณด้วยนะ ให้กำลังใจคุณผ่านไปให้ได้นะ Death ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่าเขารู้จักคุณดีพอ เขารู้จักคุณระดับลึกถึงจิตวิญญาณเข้าใจอะค่ะเหมือนคนเข้าใจกันไม่จำเป็นต้องเป็นญาติพี่น้อง คือมันละเอียดอะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองนะ แต่ถ้าพัฒนาตัวเองอะเปลี่ยนแบบในทางพัฒนาตัวเองอะเปลี่ยนไปเลย แต่อย่าเปลี่ยนเป็นคนที่แบบ ที่ไม่เป็นแต่อย่าเปลี่ยนจนไม่เป็นตัวเอง อย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา แต่จะพัฒนาตัวเองอะเขาสนับสนุน ในมุมของคุณอะเขารู้นะว่าคุณมีหลายมุมแต่นิสัยใจคอของคุณคุณไม่ชอบยุ่งกับใครแต่เขารู้สึกว่า แค่นี้ก็ซาบซึ้งมากพอแล้วอะที่เหมือนคนที่สมมติว่าคุณไม่ค่อยคบใครแต่ว่าคุณมี พลังงานดีๆให้กับเขาคุณเป็นมิตรกับเขาคุณเป็นกัลยาณมิตรกับเขา หรือว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขา คุณอาจจะเป็นคนเงียบไม่ค่อยยุ่งสุงสิงกับใครแต่คุณมีใจให้เขาอย่างเงี้ย แค่นี้เขาก็รู้สึก ภูมิใจอะดีใจมากแล้วอะแล้วเขาก็ไม่ได้ อยากได้อะไรจากคุณนะมีแต่อยากจะให้ความรู้สึกดีๆตอบกลับ คนคนนี้อะเหมือนคนนอบน้อมเหมือนคนมีมารยาท มีกาลเทศะมากนะคะแต่เขารู้สึกดีเวลาเขาให้ความรักกับใครอะเขาไม่ได้เสแสร้งนะ คุณให้เขาเขาให้ตอบอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึก ชอบพอคุณอยู่นะภายใต้ความเงียบนั้นน่ะ มันเป็นเดทแล้วก็6ถ้วยนะ เหมือน คนหนึ่งแบบถ้าเป็นอดีตชาตินะคนหนึ่งมาเกิดก่อนและอีกคนหนึ่งตามมาเกิดทีหลังก็เลย บางความสัมพันธ์นะแบบอายุห่างกันมากนะ แล้วก็ มีความรู้สึก ที่ดีให้แบบบริสุทธิ์ใจ กับคนอื่นเขาคงไม่ลงใจขนาดนี้นะคะ แต่เป็นคุณ เหมือนเห็นแวบแรกก็แบบรู้เลยว่าเชื่อถือน้ำใจได้ เชื่อใจได้ คนคนนี้ไม่ใช่คนแบบพวก18มงกุฎไม่ใช่แบบคนที่หน้าไหว้หลังหลอกอะ คุณต้องมีพลังงานบริสุทธิ์นะ บริสุทธิ์ผุดผ่องสะอาดนะ แฮงแมนเขารู้ว่าคุณชอบอยู่คนเดียวเขารู้ว่าคุณบางทีชอบทำสมาธิหรือเปล่าแต่ว่าตัวเขาชอบแกล้งคุณอะ ชอบแกล้งเพราะว่าคุณดูหน้า คุณดูลึกลับจนทำให้เขารู้สึกแบบน่าอยากรู้อยากเห็นไปหมดแหละว่าคุณทำอะไรบ้างคุณทำไมถึงเป็นแบบนั้นถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจถึงแม้ว่าเขาจะ รู้ว่า คุณไม่ค่อย เจ็บเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของใครไม่ค่อย ซอกแซกหรือไม่ค่อยพูดเกี่ยวกับบุคคลที่3 4 5อะไรเงี้ย แต่เขาก็พยายามเหมือนเสมือนแมวน้อยอยู่เคียงข้างอยู่ข้างๆนะอยากเล่นกับคุณอะ <laughs> เหมือนแมวอยากเล่นกับคุณอะ อยู่ใกล้ๆก็พอคุณแบบเกาหัวเกาหลังให้ลูบหลังให้อ่ะเขาก็กระโดดไปได้รับพลังงานดีๆแล้วเขาก็กระโดดไปที่อื่นไปเล่นตรงนู้นทีตรงนี้ทีแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ย เขาไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงคุณหรอก เพียงแต่ว่า ช่วยรับเห็นมาสอง ทั้งยื่นถ้วยทั้งยื่นเหรียญนะช่วยรับไมตรีจากเขาหน่อยได้ไหมไอ้มีความรู้สึกแบบนั้นนะ ช่วยรับไว้หน่อยได้ไหมน้ำใจที่เขามีให้ คนคนนี้น่าจะรู้สึกดีมากเวลาที่เขาได้ทำอะไรให้คุณเวลาที่เขาได้ ซื้อขนมให้คุณนะ เทน้ำให้คุณทำโน่นนี่นั่นให้คุณอ่ะเหมือนคุณติดหนี้บุญคุณไว้อ่ะจะชาติไหนก็ตามคุณอาจจะเคยได้ช่วยเหลือเขาไว้ก็ได้นะเคยให้เขาไว้ตั้งแต่อดีต เดทกับ6ถ้วยมันทำให้ไอเห็นนึกภาพถึง ในอดีตน่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นผู้ให้มากกว่า นะแล้วก็มาเกิดก่อน พออีกฝ่ายหนึ่งเกิดทีหลังตามมาให้นะเขารู้สึกดีใจที่เขาคุณรับ ที่เขาได้ให้แล้วคุณรับไมตรีรับน้ำใจจากเขาได้ทำอะไรให้คุณเขารู้สึกดีใจ The World King ถ้วย เหมือนเขาจะบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้เสมอนะถ้าต้องการอะไรขอให้บอกเขาจะช่วยเต็มที่จนสุดความสามารถของเขาเลย นะ แต่ว่าห้าถ้วยนั่นไง ห้าถ้วยนี่เสียดายเสียใจอะไร สองเหรียญ หนึ่งดาบเขาอยากเข้าถึงคุณให้มากกว่านี้แต่ทำไม่ได้ The Death Hangman The World ไม่เอาใครจริงๆอะ ไม่ใช่ว่ามองโลกในแง่ร้ายจนไม่เอาใครนะ แต่เหมือนคนลงลึกไปในด้านของ เป็นปัจเจกบุคคล มีความต่าง รักในความต่างของตัวเองไม่ได้เป็นภัยกับใครไม่ได้เป็นพิษภัยกับสังคมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แม้แต่ตัวเองคุณก็ยังเมตตาตัวเอง อาจจะมีความคิดแผลงๆแปลกๆไปบ้าง แต่คุณก็ไม่ได้เบียดเบียนชีวิตของตัวเองเลย แต่เขาเสียใจจังเลยเขา ชื่นชอบพลังงานของคุณแต่ว่า อยากเข้าใกล้มากกว่านี้อยากรู้อยากพูดอยากคุยอยากรู้จักให้มากกว่านี้แต่ คือต้องปล่อย คุณ ให้อยู่กับ โลกของคุณ อยู่กับธรรมชาติ คุยกับน้องหมาน้องแมว คุยกับสายลมแสงแดดอย่างนี้หรือเปล่า อยู่กับเหมือนคุยกับภายในอ่ะคุณเดินเหมือนคุณมีการเดินทางภายในคุยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย คุยกับสัญชาตญาณตัวเองอ่ะ อย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะเขารู้ แต่เขาอาจจะเสียใจว่าอายุน้อยๆอ่ะทำไมแบบ คือเสียดายอ่ะ ทางโลกมันคงไม่สนุกสำหรับคุณแล้วเนาะเนี่ย อ่ะ Death Hangman กับ The World ลงอ่ะคุณ มี The High Priestess กับ Judgment ด้วย นี่ถ้าไพ่พระมานะไอก็มองว่าตัวคุณเหมือนพลังงานนักบวชเลยนะ เหมือนเขาแอบรักนักบวชอยู่หรือเปล่าจะให้ The Empress คุณ เอาจริงๆคุณมีทุกสิ่งที่เขาต้องการเลยนะ ที่เขาปรารถนาเลยนะ แต่มันเป็นไปต่อไม่ได้มันพังอะ เพราะว่าเป็น The Empress อาจเป็นไปได้ว่าไม่คุณก็เขามีเจ้าของแล้ว The Empress แล้ว Tower เลยอะมันมีแต่ความคลุมเครือไม่ชัดเจน มันมีแต่ ทำอะไรไปก็ดูแบบน่ากลัว น่ากลัว น่าสั่นคลอน น่ากังวลไปหมด ก็คือถ้าไปมีใจให้กับ แฟนคนอื่น แฟนชาวบ้านอะ โหมันก็น่ากลัวอยู่นะ สำหรับเขาอะ ไม่ทำอะดูกังวล ดูตก อยู่บนไม่อยากใช้ชีวิตอยู่บนความหวาดกลัว แต่ว่าหากมีอะไรให้ช่วยแบบให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้อะ เขาจะช่วย จะเป็นโปรเจกต์จะเป็นสถานการณ์ใด ๆ หรือมีมูลนิธิที่ได้ช่วยเหลือผู้คนอย่างเงี้ย ถ้าขอความช่วยเหลือจากเขาเขาช่วยนะ แต่ถ้าให้ผิดศีลธรรม ถ้าคุณมีคนของคุณอยู่แล้ว เขาจะไม่ทำผิดศีลธรรมเด็ดขาด ดูสิเขายอมหักนะเขายอมหักแต่ไม่ยอมงอ ถ้าเขารู้ว่าคุณ มีคนรักอยู่แล้ว ต่อให้รักแค่ไหนก็ยอมหัก แต่ว่ามี The Moon ด้วย คือให้ได้แต่แบบ หักห้ามใจตัวเองนะ แต่ก็ยังมีความคิดถึงมันมีเซนส์อะไรบางอย่างนะ ที่เหมือนจำกันได้อยู่เดทหกถ้วยเนี่ย แล้วก็มาหนึ่งถ้วยอ่ะเหมือนเคยผูกพันมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้เยอะกว่า แล้วก็ต้องมา ตอบแทนภายในชาตินี้ แต่มันผูกพันมาก คือถ้าไม่มี The Empress ถ้าต่างคนยังไม่มีคู่ของตัวเองอะ่ะ เออ อันเนี้ยน่าลุ้นอยู่ แต่เป็นลักษณะนี้แล้วเขาก็เลย The Tower เลยยอมแบบมีกายสิทธิ์ มีไม้กายสิทธิ์น่ะ คือเดี๋ยวนี้เลยหักดิบตัวเองเลย ไม่เอาเขามีเจ้าของแล้วอย่างเงี้ย แต่ช่วยเหลือนะคะ ด้วยหกไม้ช่วยให้ประสบความสำเร็จนะดูดูไป นะ ด้วยแปดไม้ด้วย แล้วก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปให้ดีที่สุด ดูอยู่อย่างห่างให้พลังงานถ่ายเทพลังงานให้กันและกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว สนับสนุนกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ เขาต้องการอะไรจากคุณหรือเปล่าอะนะ คนคนนี้ถ้าขอคุณได้เขาอยากขออะไรคุณ เอ้ย คอนเทนต์นี้น่าทำนะ ถ้าขอคุณได้เขาอยากขออะไรจากคุณ ควีนไม้ Strength สามไม้ก็ไม่ได้ขออะไรเยอะเลยนะจ๊ะไม่เยอะจริงๆโอ้โห สามเหรียญ เก้าเหรียญ สี่ไม้ อันดับแรกเลยขอให้ดูแลตัวเอง มันดีสำหรับตัวคุณอยู่แล้วคุณน่าจะเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้ว ดูแลตัวเอง เสื้อผ้าหน้าผมการที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเองการเป็นคนใฝ่รู้ ทำอะไรที่มีแนวคิดที่ไม่เหมือนใครเป็นคนที่กล้านะคะเป็นคนที่ ฉลาดและใช้ความฉลาด เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีอ่ะใช้ปัญญาไปใน ทิศทางที่ มันดูน่าทึ่งนะไอมีความรู้สึกแบบนั้นเพราะว่า เหมือนผู้ที่มี คนรายล้อมเยอะแล้วก็ดูเชื่อฟังคุณด้วยนะคะถ้าคุณมีตำแหน่งอะ ดูเอาอยู่ไปหมดไม่ว่าจะเป็นงานหรือผู้คนเก็บเรียบเลย แล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองแบบนี้หล่อๆสวยๆไปนานๆ มันทำให้ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันร่าเริงไปด้วยมันสดชื่นไปด้วยดูแล้วสดชื่นอะไม่ห่อเหี่ยวแล้วก็คุณมีการพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการดูแลตัวเองการพัฒนาความรู้ศักยภาพตัวเองอะไปด้วยอย่างเงี้ยคือมันทำให้เขารู้สึกว่ามีกำลังใจ มีแรงสู้ต่อไปด้วยนะเขาก็มีของเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่า มัน double อะ อยากขอกำลังใจจากคุณด้วย strength อยู่อยากขอให้คุณอยู่ตรงนี้ไป ด้วยกันในอนาคต นานๆได้ไหมสามไม้สามเหรียญ อยู่ดูแลกันอยู่ช่วยเหลือกันอยู่ เป็นเหมือนบ้านให้เขาหน่อยได้ไหมอะสี่ไม้อะนะเหมือนคนที่ รอตัวเองทำไมมีความรู้สึกว่าถ้าเขาเป็น ถ้าต่างคนต่างโสดก็คงจะดีเนาะ เขาขอถ้าขออะไรได้ขออธิษฐานนะ ขอแบบว่าถ้าพวกเราแบบเหมือน New Gen ที่เพิ่งเข้ามาทำงาน ใหม่ๆแล้วก็ต่างคนต่างเรียนเพิ่งรู้จักกันมันก็คงจะดีนะ คือจะมีโอกาสที่จะอาศัยว่าเอางานมาบังหน้าอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่เป็นไรเขาอาจจะมี ดูแล้วเนี่ยเหมือนเขามีคนของตัวเองแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่รีบร้อนไม่รีบเร่งก็ดูกันไปก่อนอะไรเงี้ยถ้ายังโสด แต่ถ้าไม่โสดก็คือมันมี9เหรียญน่ะ เหมือน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่แบบ มี พลังงานของ คนที่ไม่อยากที่จะมีคู่เขาเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่า เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขา กับคนรักของเขา มันเก้าเหรียญมันเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายอะคุณ ถ้าวันหนึ่งเขาโสดอะ แล้วมันมีสี่ไม้ขึ้นมาไง เขาก็จะ ไปแต่งงานก็ยังได้เลย เขาก็อยาก ที่จะเป็นคนคนหนึ่งที่ ให้คุณ ได้รับ ความไว้เนื้อเชื่อใจได้อะ เหมือนมองเขาเหมือนเป็นอีกคนในสมาชิกในบ้านได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเขาโสดนะ เฮ้ย เขากับคนรักเขาเป็นยังไงตอนนี้ มันมี8ถ้วย3ถ้วย8ถ้วย3ถ้วย ก็โอเคอยู่นะ แต่มันมี7ดาบ1ถ้วย6เหรียญ คนรักของเขาเป็นคนของประชาชนซะส่วนใหญ่หรือเปล่าเป็นผู้อุทิศตัว ให้กับ ผู้คนในสังคมอะไรเงี้ยไม่ได้มีเวลาให้เขา บางทีเขาแอบน้อยใจ เขาก็ได้แค่แบบคิดว่าถ้าเกิดว่าเหมือนคนที่เป็นคนของประชาชนถ้าเขาให้ไป เป็นประธานในพิธีไปงานเลี้ยงสังสรรค์ก็ได้รับบัตรเชิญบ่อยนะบางทีต้องไปช่วงกลางค่ำกลางคืนด้วยนะมีการเดินทางด้วย แล้วเขาก็น่าจะรักในด้านนั้นด้วยนะคนของเขาอะนะชอบช่วยเหลือผู้คนเหมือนนักการเมืองที่ลงพื้นที่บ่อยมากแล้วไม่มีเวลาอยู่กับเขาอะ เหมือนเขา อยู่คนเดียวอะนะอยู่ด้วยกันก็เหมือนอยู่คนเดียวเขาจึงมีความรู้สึกว่าคือถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งคนรักของเขาหมดรักเขาไปอะ มันก็คง มันเหมือนกับคนที่ มันไม่ได้จากกันเพราะเกลียดกันนะแต่เหมือนกับว่ามันเต็มอิ่มแล้วอะมันยังมีความปรารถนาดีให้กัน ถ้าเมื่อนั้นแยกจากกันด้วยดีเขาก็จะ มันสี่ไม้อะคน ที่เขาอยากจะขอคือขอให้คุณมาทำความรู้จักกับครอบครัวเขาได้ไหมหรือว่าต่างฝ่ายต่างเข้ามาทำความรู้จักกันได้ไหมแต่กับครอบครัวของแต่ละฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ